นะครับ แกงป่าปลาเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่พริกหยวกครับ เพิ่มสีสันและรสชาติอีกนะครับ ให้เผ็ดร้อนขึ้นอีกนะครับ ตามด้วยใบกะเพรานะครับ นะครับ โรยด้วยใบกะเพรา แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หอมๆ เลยนะครับ เรียบร้อย แกงป่าปลานะครับ ปลาหมอ ปลานิล แล้วก็ปลาช่อนนะครับ ปลาที่เราตกได้กันนะครับ เมื่อวาน หอมๆ เลยครับ มากินข้าวกันนะครับ ให้ดูปลานะครับ นี่ครับปลา